สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาเภสัชศาสตร์ ชัญญามณีชัย วันนี้จะมาพูดเรื่องโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ
โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ คือการอักเสบของกระเพาะปัสสาวะที่มักเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในระบบทางเดินปัสสาวะ โดยปกติโรคนี้จะเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เนื่องจากผู้หญิงจะมีท่อปัสสาวะที่สั้นและอยู่ใกล้ทวารหนัก สาเหตุหลักของการเกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ คือการติดเชื้อแบคทีเรีย เช่น อีโคไล ซูโดโมแนส ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่พบบริเวณรอบทวารหนัก ปัจจัยเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ การกลั้นปัสสาวะเป็นเวลานาน การดูแลสุขอนามัยไม่ถูกวิธี อาการของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบมีดังต่อไปนี้ ปัสสาวะกะปริดกะปรอย ปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะมีเลือดปน ปวดแสบหรือขัดเวลาปัสสาวะ ปัสสาวะมีสีขุ่น มีไข้ คลื่นไส้อาเจียน การรักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ จะใช้ยาปฏิชีวนะ หรือยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย อาจให้ร่วมกับยารักษาตามอาการ เช่นยาขับปัสสาวะ หรือยาแก้ปวดชนิดคลายการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะ คำแนะนำการปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันการเกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ หนึ่ง ดื่มน้ำสะอาดมากๆ เพื่อช่วยขับเชื้อโรคและลดอาการปวดขณะปัสสาวะ สอง ควรถ่ายปัสสาวะทุกครั้งที่รู้สึกปวด ไม่ควรกลั้นปัสสาวะ สาม รักษาสุขอนามัยพื้นฐานเพื่อป้องกันการติดเชื้อ สี่ เลี่ยงอาหารหรือเครื่องดื่มที่ระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะ เช่น กาแฟ แอลกอฮอล์ น้ำอัดลม ห้า ไม่ควรซื้อยามารับประทานเอง ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ยา หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ร้านขายยาอุ่นใจฟาร์ม่า อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ